สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ว่างครับสำหรับนุกไม่ได้ทำงานนะฮะ ว่างมาก เป็นวันที่ว่างอีกหนึ่งวันนะครับ ว่างเป็นเวลาที่ว่างน้อยนิดมากๆเลย เป็นเวลาที่ว่างน้อยนิดมากๆ แต่มันโชคดีไงที่ว่างเพราะว่า น้อยมากที่จะว่างตรงกับวันสำคัญ อย่างวันนี้เป็นวัน แม่นะครับ 12 สิงหาของทุกๆปี มันพอดีเลยวันนี้มันว่าง เราเป็นคนที่งานเยอะไม่ค่อยได้กลับบ้านนะฮะ หาแต่ตังค์หาแต่เงินเพื่อที่จะ เอาความสุขเข้าครอบครัวให้ครอบครัวมีทุกอย่างให้ครอบครัวได้กินของดีๆได้มี อะไรดีๆกินได้มีอะไรดีๆได้ไปอะไร ถือว่าเรา เติมเต็มให้กับครอบครัวนะฮะ ซึ่งวันนี้นุกก็ ดีใจนะครับที่ว่าง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลอีกหนึ่งวันสำคัญที่จะได้ไปเซอร์ไพรส์ท่านนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ซื้อชุดนักเรียนแล้วก็ซื้อดอกไม้นะฮะทำไมถึงเลือกซื้อเป็นชุดนักเรียนหรือดอกไม้ แต่ของขวัญก็มีนะแต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร ซื้อชุดนักเรียนเพราะว่า ทุกคนรู้ไหมครับว่าแต่ก่อนนุกอะ เคยเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งเหมือนกันกับทุกๆคน แล้วก็ในช่วงการเป็นเด็กนักเรียนช่วงนั้นนะ ผมรู้สึกว่า เรายัง เป็นเด็กที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ เราอาจจะยังมี เลือดอาจจะร้อนอาจจะเป็นวัยรุ่น นั่นแหละ ยังจะไม่น่ารักสักเท่าไหร่ แล้วก็ในช่วงนั้นก็มีความคิดมีแต่ความคิดแต่ว่า มันยังทำไม่ได้ อยากจะ ให้แม่ในสิ่งที่ เราอยากจะให้ก็ยังให้ไม่ได้ อยากจะเป็นเสาหลักครอบครัวแต่ก็ยังเป็นไม่ได้ ก็เลยอยากจะใส่ชุดนักเรียนไปหาเขา วันนี้ แล้วก็อยากจะบอกเขาว่า เด็กนักเรียนในวันนั้นน่ะ ที่ยังเป็น เด็กนักเรียนตัวเล็กๆในวันนั้น อาจจะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่แต่มาวันนี้ เด็กนักเรียนคนนั้นน่ะสามารถดูแลแม่ได้นะในทุกๆวันสำคัญในทุกๆวันดีๆหรือทุกๆวันที่มอบให้กับครอบครัวมอบให้แม่ แต่พิเศษมากกว่านั้นคือวันแม่นุกปีนี้ นุกไม่ได้มีแม่แค่คนเดียว นุกมีแม่4 คน จะมี แม่ของนุก แล้วก็มีป้าป้าก็คือเป็นพี่ของแม่ แล้วก็น้าเจี๊ยบ เป็น น้องของแม่คนหนึ่งแล้วก็น้าเต่าเป็นน้องคนสุดท้อง นุกก็มีของขวัญให้เขาเช่นเดียวกัน ทำไม นุกถึงมีของขวัญให้เขา ทุกๆคนล้วนแล้วแต่มีความหมายและมี คุณค่า มีความสำคัญ เป็นสิ่งที่สำคัญที่นุกจะลืมไม่ได้เลย ทุกๆคนที่นุกพูดมาทั้งหมด น้าทิพย์น้าเจี๊ยบน้าเต่า ถ้าไม่มีพวกเขานุกอาจจะไม่ได้มาร้องเพลงอาจจะไม่ได้มาเป็นนุกธนดล ที่ทุกๆคนรู้จักในวันนี้ ในช่วง ที่ครอบครัวนุกลำบากในช่วงที่ ครอบครัวเราไม่มีอะไร แต่แม่ยังมีพี่มีน้อง ที่รักกันมากๆในช่วงที่นุกไม่มีเงิน ครอบครัว อ่ะใช่แหละครอบครัวสนับสนุนในทางด้านการร้องเพลงแต่เราไม่มีเงินในตอนนั้น ไม่มีปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ก็มีน้ามีป้า ที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอด นุกจะไม่มีวันลืมครับวันนี้นุกก็มีของขวัญไปให้เขาแต่นุกไม่ได้บอกเขาหรอก นุกบอกแค่ว่า จะเซอร์ไพรส์แม่แต่เขาไม่รู้ นุกจะเซอร์ไพรส์เขาด้วยนะครับ ดีใจวันนี้เมื่อคืนก็นั่งมองของขวัญจนถึงตี 4ตี 5เลย จริงๆนัดแจ็คไปถ่ายตั้งแต่ 10 โมง ออกจากนี่ 10 โมงแต่เมื่อคืนไปงานดึกไงมันไม่ไหว ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วกันแจ็คมาถึงเที่ยงอะไรเงี้ยรับค่าโทรศัพท์มารู้เรื่องเลย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับแต่ว่ามันมีความสุขทุกครั้งที่เรา จะให้อะไรกับคนสำคัญของเราสักอย่างหนึ่ง ตัวเงินอาจจะไม่ได้สำคัญสำหรับนุกมากมายที่เวลานุกมอบให้กับครอบครัวนะ มันเป็นสิ่งที่ เราตั้งใจจะให้เขาหรือเปล่า เราตั้งใจให้เขาขนาดไหนสิ่งที่เราหามามันหามาจากใจเราหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองไปดูครับเดี๋ยวไปซื้อชุดนักเรียนก่อนไปใส่ชุดนักเรียนไปเลยเป็นเด็กนักเรียนสักวันหนึ่ง อย่างที่เขาว่านะครับ จะโตขนาดไหนก็ยังเป็นเด็กในสายตาของพ่อของแม่เสมอ จะไปหาซื้อชุดนักเรียนครับ ได้แล้วครับนี่ดอกไม้จะเป็นของที่กับก็เลยเป็นเพราะว่าใช้เวลาเขาต้องเป็นการชั่วโมงใช้เวลาชั่วโมงก็ดอกดอกไม่ได้เรื่องที่เหลือเขาทำนะเรื่องเรื่อง แล้วก็เลยดอกนี้ไม่นะไม่ใหญ่ใหญ่เรื่องเราจะของนะของบ้านนะครับเราทำด้วยนะจะไม่เป็นขั้นตอนครับของสิ่งนี้แต่ไม่ใช่เองก่อนจะช่วยนะต่อไปครับที่เราว่า
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านบนค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับซื้อชุดนักเรียนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งรู้สึกตื่นเต้นและเขินกับตัวเองมากๆเลยรู้ไหม โอ้ไม่ได้ใส่มา น่าจะร่วมๆ เกือบ10 ปีนะฮะ จริงๆนะ ไม่ได้ใส่มาเกือบ10 ปีแล้วรู้สึกใส่แล้วรู้สึกเขินๆแต่ว่าก็มีราศีอยู่นะเพราะว่าตัวเองหน้าเด็ก ลองคิดวิเคราะห์กันดูว่าเด็กจริงหรือเปล่านะฮะ กำลังขับรถกลับบ้านครับใจจดใจจ่ออยู่กับ ความคิดว่าแม่เขาจะดีใจกับเราไหมว่าเราเอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรเงี้ย แต่เราก็ มีความตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนอนไม่หลับ นี่ครับก็เดินทางมาถึงบ้านแล้ว ตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนอนไม่หลับนั่งมองของขวัญนั่งมองสิ่งที่จะเอามาให้เขา มันดูปลื้มใจอ่ะทุกคน นี่คือของขวัญที่นุกเตรียมมานะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่านุกไม่ได้ที่จะอวดโอ้ไม่ได้ที่จะแบบ ผมมีเงินนะผมอยากจะซื้อทองให้แม่อะไรเงี้ย แค่แบบรู้สึกว่าการที่จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันสามารถจะต่อยอดในอนาคตได้ไหมอะไรเงี้ยและแม่นุกก็เป็นคนที่ชอบเก็บชอบออมไงชอบสะสมชอบออมทองอะไรเงี้ยก็ เห็นทองตัวนี้แล้วรู้สึกว่า มันเขาน่าจะชอบเพราะว่าเขายังไม่มีทองที่เป็นลักษณะเป็นรูปเรือใช่ไหมแบบเนี้ย เขาน่าจะดีใจนะถ้าเราเห็นเวลาเราซื้อมาให้เขาอะไรเงี้ย เนี่ยเรายังไม่ให้ดูทองนะตอนนี้เราไหว้ก่อน ไหว้ ก็ขอให้แม่มีความสุขนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆก็อย่างที่นุกเคยพูดนั่นแหละ ว่าอยากให้ท่านมีความสุข ตื่นเช้าขึ้นมามีรอยยิ้มไม่ต้องคิด อะไรมากมาย ให้มันหนักใจให้มันหนักสมอง ตื่นขึ้นมามีรอยยิ้มสูดอากาศเย็นบรรยากาศให้มีความสุข
คิดถึงแม่ขึ้นมา
แค่นั้นจริงๆ
น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุข